แออัดนะคะ แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้สถาปัตย์ระดับสากลด้วยนะคะ
กิจกรรมความเพียร
ที่นี่อาจจะเป็นสวนสัตว์ที่งามแห่งแรกของโลก
พระกิ่งไพรีพินาศ
เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ อย่างที่บอก
วันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัดนี้วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ยี่สิบห้า ที่ข้าพเจ้านาย Thanakornruknam111 ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตรพระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นัมมัสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทที่สอง อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปะรินิพพุตโต กุเนหิ ธารามาโนธานิ ปะรามิ หิ จะทิสติ ยาวะชีวัง อหังพุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณังคโต ปูเชมิ รัตนตยังธัมมัง จารามิ โสทินา บทที่สาม สมันตาจักวาเลสุ อัตตราคันชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชันสะ สุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจะรูเปคิริสิขารตเตจันตลิเควิมาเน ทีเปรัตเถจะคาเมตะลุวนาคาหาเน เคหะวัตถุมหิเขเต ภูมาจายันตุเทวาชารถาลวิสเม ยักขะคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยัง มุนิวะรัจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนากาโลอายัมพทันตา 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 บทที่สี่ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมหนตุสัพพทา บทที่เจ็ด พุทธังนะเมรัตนะภูตสรีระจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนะภูตวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนะภูตสุสีลทิฏฐิ เอตังนะเมติระตนังรัตนตยวหัง สัมมาสโมสริตวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยายุตตะคุณโยคะวะ สัมปวัตตัง อสุมิ ตะยัมหิปิ ตะเถวะยถาติทันเท เอกังวินาตทิตะสะเลสะสัมภเวนะโลเกกะทาจิจะจิเรนจะ ปาตุภูตัง คัมภีรญาณวิสยังอติทุตถะสถัง วินยูหิปันทิตชะเนหิ วิชันนะรูปัง โลกัมหิ เกหิจิตะ กะตัญจุปะสัมภะนียัง เกสัญจิสุทธุวิทิตังคุณกายตายะ นาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิ สมุตปัสสตังมนสิพุทธปสาทสทานัง ปุญญัตถิกานะมะสมุตตะมุปปันนะภูมัง ทุกขาปมุจจนะมุขะสรนังคตานัง ปูชาละเสสุปรมังอภิปูชะเนยัง นิพพานะสัญฉิกิริยายุปนิสยถัง สัมมากิเลสมะละโสธนสิทธิยาจะ สาธุหิอัฏฐกุสะเลหุปเสวนียัง ปาเนหิจาปิสรนังคมะนียะเมวะ ตัสมาหิตังติระตนัง สรนังคะตัมหะ รัตตินทิวังคณะเนสุนามัสสมานาปูเชมะจาปิสมตัง สุปสันนจิตตา ตถานุปาลิจริยาสทารตาจะ ปุญเยนะตัถะสุกะเตนะสุขีภเวมุ เตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหตุ โยเจทะธัมมวินะยัมปิปะมานะภูโต โลกุตตราภิสมโยนิยโตสุโพชัง ตัสโสปนิสยจะยายะอะยัมปิโหตุ วัตถุตเยปริจิโตสุปทาสทะกาโร บทที่แปด โยจักขุมาโลหะมตาปะกัตโถ สามังวพุทโธสุขโตวิมุตโต มารสปาสา วินิโมจะยันโต ปาเปสิเคมังชนะตังวิเนยัง พุทธังวารันตังศิรสานามามิ โลกัสสะนาทันจะวินายกันจะ ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ ธัมโม ทะโชโยวิยะตัสสะสัตถุ ทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคัง นิยานิโกธัมมะทรสะทาลี สาตาวโหสันติกโรสุจินโน ธัมมังวรันตังศิรสานามามิ โมหัปปะทาลัง อุปสันตทาหัง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ สัทธัมมะเสนาสุขตานุโคโย โลกัสสะปาปูปะกิเลสะเชตา สันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตะธัมมังวิธิตังกโรติ สังฆังวรันตังศิรสานามามิ พุทธานุพุทธังสมาลีละทิฏฐิง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ บทที่เก้า นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโน นะโมอุตตมะ ธัมมัสสะสาวกขาตัสสะตัสเสวะเตนิทะ นะโมมหาสังฆสาปิ วิสุทธ ศีลทิฏฐิโน นะโมโอมาตายารัตถัสสะรัตนัตยัสสะสาธุกัง นะโมโอมะกาตีตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสปิ นะโมการปภาเวนะวิคันชันตุอุปัทวา นะโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหนตุสัพพทา นะโมการสะเตเชนะวิทิมหิโหมิเตชวา บทที่สิบ เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาเกสุวิหารติ ติกวัตถุ กปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโรกตาตูหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปริปตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อะระโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอะยังโคภควาสักเกสุวิหารติกัปปริวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโรกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปริปตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควเตนุปสังกเมยามาอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกคาถาภาเสยามาติ อะตะโคตาเทวตาเสยยะทาปินามะภรวะปุริโสสัมมัชิตังวาพาหังปสาเลยยะปสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตะละหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อะระโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปะวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอัปปราชิตสังคันติ อะถะโข อปราเทวตา ภะคะวะโต สันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตัตระภิกขโวทะมะสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกามะกังสุสาละถีวะเนตานิคะเหตวาอินทิยานิลักขันติ ปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวา ขีลังเชตวาปะลีคังอินทขีลังโอหันจะมะเมชาเตจารันติสุทาวิมาราจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตขมิสสันติอปายะภูมิงปหายะมานุสังเทสังเทวกายังปาริปุเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทะสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปริปตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปีภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิปตาอเหสุงเสยยะทาปิ ไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสสันติ อนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิปตาภวิสสันติเสยยะทาปิไมหังเอตระหิ อาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรธะภาสิสามีติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควะเอตทะโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยัตถภูมิมาตถาสิตาเยสิตาคีริคัพพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสันลีนาโลมะหัง สามิสาภิสัมพุโนโอตาตมนะ สาสุทธาวิปัสสนมาวิลา พินโยปัญจยเสเตยตวาวะเนกปริวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตปมะกรุงสตวะพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุระหุงญาณังอมนุสานะทัสสนังอเปเกสตมัทธคุงสหสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหสานังอมนุสาธมัทธสุงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสัพพาภุกาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะวคิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตยิสา สามิ กีลาหิอนุภุปโสตัสสะสหัสสาวายขากุมาคปริวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทานามาอภิกามงภิกขุนังสมติงวนังชาสหัสสาหิมาวตายคานานันตวัติโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทานามาอภิกามงภิกขุนังสมติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายคานานันตวัติโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทานามาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสราสสหสาหิยักขานานันตวัติโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทานามาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายักขานานันตวัติโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทานามาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชคาหิโค เวปุลลสานิเวสนังพิญโยนังสตสหัสสังยักขานังปุริปาสติกุมพิโรราชคาหิโกโสปะคะสมิติงวนังปุริมัจจาทิสังราชาทตารโทปสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทานามามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนโมทานามาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจาทิสังราชาวิรุโหตปสาสติกุมบันทานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทานามามหาภาลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทานามาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนัง ปชีมัญจาทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทานามามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทานามาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังอุตตารัญจาทิสังราชากุเวโรตปสาสติยัคขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทานามามหาภาลา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทานามาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทัตตารโถทักขิเนนาวิรุหโคปชิเมนาวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจโรทิสาทันทันลามานาอัทังสุวเนกปริวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคุมวัจจนิกาสทามายากุเวนทุเวเรนทุวิภูจวิโตสหจันทโนกามเสโทจะกินนุมันทุนิมันทุจะปานาโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตาริจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพะลุสุริยวชาสาเอเตจันเยจราชาโนคันทพาสหราจุพิโมทานามาอภิกาวงภิกขุนังสมติงวนังอาทาคูนาตภานาคาเวสาราชหะตัญชกากัมพะสตราอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทตารถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโน มหานาโคโสปาคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชา ปกิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนะมัชฌปตาจิตราสุปนาอิจิเตสนามังพยยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโนเขมมกาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุป ยัน อุปวะหายันตา นาคาสุปนาสารมกังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะ สมุทังอสุตาสิตา ภาตโลวะสะวะเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวทสาเวปาจิติสุจิติจะปหานาโทนโมจีสหสตัญจะปริปุตตานังสเพเวโลจะมามกาสนหิตวะ ภาลิงเสนังพาหุพัทธมุปาขมุงสโมโยธานิพันทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวา ปฐวีจะเตโชวายโยตภาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัทากายาสัพเพนานันตวัติโนอิทิมันโตจุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทานามาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังเวทูจะเทวาสหลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาภูปุรขิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาภูปุรขิตานักขัตตานิปุรขิตวาอาคูมันทวะลาหกาวะสุนังวาสโวเสโถสักโกปาคาปุรินทโททัสเสเตทัทากายาสพเพนานันตวัติโนอิทิมันโตจุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทานามาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาทากูสาภูเทวาชาลามัคขิสาริวะอริธกาจะโรชาจะอุมาปุพพนิพาสิโนวารุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเรยะลุจิราอาคูอาคูวาสะเววะเนสิโนทัสเสเตทัทากายาสพเพนานันตวัติโนอิทิมันโตจุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทานามาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สามานา มหาสมานามานุสามานุสุตมาทิคาปทุสิกาอาคูอาทูมโนปทุสิกาอาทาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัทากายาสพเพนานันตวัติโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนโมทานามาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวสานสาสหะโอทาตะไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขนาสัสทามัตตาหารคชา มิสกาจยสัสสิโนทานายังอาคาปัจจุโนโยทิสา อภิวัสติทัสเสเตทัทากายาสพเพนานันตวัติโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนโมทานามาอภิกามุงภิกขุนังสมติงวนังเขมิยาสุตายามากัตถกาจายสัสสิโน ลัมพิตตกาลามเสถาโจตินามาจะอาสวานิมมรติโนอาคูอาถาคูปรณิมิตา ทัสเสเตทัทากายาสพเพนานันตวัติโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนโมทานามาอภิกามุงภิกขุนังสมติงวนัง ทัสเสเตเทวานิกายาสเพนานันตวัติโนนามันวะเยนะอาขันสุงเยจันเยสสิสาสหะปวุฒชาติมาคีรังโอคาตินมะนาสวังทักเขโคตะ ตารังนาคังจันทวังอสิตาสิตังสุภัมปรมัตโตจาปุต ตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปะคะสมติงวนังสหัสพัมมโรกานังมหาพมาทิฏฐิติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสธาอิสราอาคูปัญจวะส วัติโน เตจัน เตสัญจะมัชฌตโตอาคาหะหาลิโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินสินเทเวสพามะเกมาราเสนาอภิกันตาปัสสะกันหสมัตถิยังเอถาคันหาถาพันธทะราเคนะพันธมุทโวสมันตาปริวาเรถามาโวมุจิโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตระมาหันจะสตรัง กตวานเพระวังยถาปวุฒ สกโคเมโคธนะยันโตชวิจุโก ตถาโสปัจจุวาทัตติสังกุโสอธิยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวคิตวานาจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนรเตมาระเสนาอภิคันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอัตตปมะกะดุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง วิตะราเคหิปกามุงนุเนสังโลมัมปิอิชยุงสัพเพวิหิตะสังคามาพยติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชเนสุตาติ บทที่สิบเอ็ด อเสวนาจะพาลนังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังคารมุตตมัง ปฏิรูป เทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตา อัตตะสัมมาปณิธิจะเอตมังคารมุตตมังพาหุสัญจะสิปัญจะวินโยจะสุขิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตมังคารมุตตมัง มาตาปิตุอุปทัฏฐานัง ปัตตถารัสสะสังคโห อนากุราจะกัมมันตาเอตมังคารมุตตมัง ทานันจะธัมมจริยาจะยาตกานันจะสังคโห อนาวัชชานิกัมมานิเอตมังคารมุตตมัง อารติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโม อัปปามาโทจะธัมเมสุเอตมังคารมุตตมัง คารโวจะนิวาโตจะสันตุติจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตมังคารมุตตมัง ขันติจะโสวะสัจจะสทาสสมนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมสากัญฉาเอตัมมังคารมุตตมังตโปจะธัมมจริยัญจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานสัญฉิกิริยาจะเอตัมมังคารมุตตมัง พุทธัสสะโลกะธัมเมหิจิตตังยัสสะนะกัมปติอโศกังวิชิตังเขมังเอตัมมังคารมุตตมังเอตาทิสานิกตวานะสัพพันธมะปราชิตาสัพพันธโสถิงคันชันติ ตันเตสังมังคารมุตตมันติ บทที่สิบสอง ยังกินจิวิทังอิทะวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสะมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ขะยังวิราคังอมตังปณีตังยัตถสักขาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ยัมพุทธาเสโทปรวันนยีสุจิงสมาธิมานันตาริ กันจะมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยปุคคลาอัฏฐสตังปัสสตาจตาริเอตานิยุคานิโหนตุ เตทักขิเนยสุขตัสสะสาวกาเอเตเอเตสุทินานิมหัพพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทัพเหนะมิกามิโนโคตมสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะลัทธามุทานิพุตติงพุชานามาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนางปูรานังนะวังนัตถิสัมภวังวิรัตตชิตายะกิติเกภวิสมิงเตขีนาพีชาอวิรุหิชันธานิพพันติทีรายถายัมปทีโพอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ บทที่สิบสาม อัตตาหะเวชิตังเสยโย ยาจายังอิตราปชา อัตตทันตัสสะโลปัสสะนิจจังสัญญตะราชิโน เนวะเทโวนะคันทัพโพนะมาโรสหภุมมุนา ชิตังอปชิตังกะยิราตถารูปัสสะชันตุโน บทที่สิบสี่ ภาสิตะมิทางเตนะภควตาชานตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมาอนุสเวนะมา ปรัมมะปรยายะมา อิติกิลายะมาปิตกะสัมปทาเนนะมาตกะเหตุมานะยะคะเหนะมาอากา ลปิลิวิตกเกนะมาทิฏฐินิชานักขันติยามาสัพพรูปตายะมาสมโนโนคะรุยถาตุเมเห อัตตนาวะชาเนยยาถาอิเมธัมมาอกุสราอิเมธัมมาสาวสะชา อิเมธัมมาวินยุคระหิตาอิเมธัมมาสมัตตาสมาทินนา อิหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหปะชะเหยยาถะ ยะถาตุมเหอัตตนาวะชาเนยยาถาอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอนะวัชชาอิเมธัมมาวินยูปสันถาอิเมธัมมาสมัตตาสมาทินนาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปัชชะวิหะเลยยาถาติ บทที่สิบห้า อุปนียติชีวิตมัปปมายุงชรูปนีตัสสะนะสันติตานา เอตังพยังมรเนเปขมาโน ปุญญานิกะยิราถะสุขาวหานิ อุปนียติชีวตมัมปะมายังชรูปนีตัสสะนะสันติตานา เอตังพยังมรเนเปขมาโน โลกามิสังปัชชะเห สันติเปโข โยธากาเยนะสังมะโยวาจายะอุทะเจตสา ตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติ ยังชีวมาโนปกโรติปุญญังธัมโมเหวะรักขติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุข มาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุคติงขัจจติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสะมะโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติ ยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสะมะโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสะมะโควิสุทธิยา บทที่สิบหก อปันนกถานะเมเกทุติยังอาหุตักกิกา เอตทันทันถายะเมธาวีตังคันเหยะอปันนะกัง พาหุงเวสรณังยันติ บัพพะตานิวนานิจะ อารามรุกขเจตยานิมนุสสาพยติชิตา เนตังโขสรณังเขมังเนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมา คัมมะสัพพะทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธัจจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคโต จัตตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายปัสสติ ทุกขังทุกขสม มุปปาทังทุกขัสสะจะอิติกมัง อริยัจจะอัฏฐังคิกังทุกขูปสมะคามินัง เตสังเตตังโขสรณังเคมังเตตังสรณมุตตมัง เอตังสรณ มาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจติ บทที่สิบเจ็ด อตีตังนาคะเวมยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง